ปัจจุบันการขยายตัวของเมืองส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาจราจรติดขัด โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จังหวัดนนทบุรีมีพื้นที่ติดต่อกับกรุงเทพมหานคร มีประชากรจำนวนมากเดินทางสัญจรเพื่อการทำงาน การดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และการพักอาศัย ซึ่งเป็นวิถีชีวิตประจำวัน ส่งผลให้การจราจรบนถนนสายหลักในพื้นที่ประกอบด้วยถนนติวานนท์ ถนนสนามบินน้ำ ถนนแจ้งวัฒนะ ถนนงามวงวาน ถนนรัตนาธิเบศร์ มีปริมาณรถหนาแน่นตลอดวัน โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วน เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรและรองรับการจราจรในอนาคต รัฐบาลจึงได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคม โดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร จัดทำแผนแม่บทสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และหนึ่งในนั้นคือโครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณถนนสนามบินน้ำ จังหวัดนนทบุรี โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ กรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสม และผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น และได้ผลลัพธ์เป็นแนวเส้นทางที่เหมาะสมในการดำเนินโครงการ และปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดำเนินโครงการออกแบบรายละเอียด และศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณถนนสนามบินน้ำ จังหวัดนนทบุรี โครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณถนนสนามบินน้ำ ประกอบด้วย สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา และโครงข่ายถนนเชื่อมต่อจากสะพานไปทางทิศตะวันตก บรรจบกับถนนราชพฤกษ์ และเชื่อมต่อสะพานไปทางทิศตะวันออก บรรจบถนนติวานนท์ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพ ด้านการคมนาคมขนส่ง รวมถึงพัฒนาโครงข่ายเส้นทางคมนาคม ให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น โดยมุ่งหวังว่าโครงการนี้จะช่วยสนับสนุนแผนยุทธศาสตร์จังหวัดนนทบุรี ในการบรรเทาปัญหาจราจร โดยเป็นโครงข่ายการคมนาคมที่ช่วยบรรเทาปัญหาความคับคั่งของปริมาณจราจรในพื้นที่ฝั่งตะวันออกและตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดปทุมธานี ทั้งยังเป็นเส้นทางเลี่ยงถนนรัตนาธิเบศร์และถนนชัยพฤกษ์ ซึ่งมีปัญหาการจราจรติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วน รวมถึงช่วยลดระยะเวลาของประชาชนบริเวณพื้นที่โครงการในการเดินทางเข้าสู่ถนนสายหลัก ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนในการพัฒนาพื้นที่ด้านเศรษฐกิจและสังคม จากความต้องการในการเดินทางของประชากรเพื่อประกอบกิจกรรมต่างๆ กรมทางหลวงชนบทได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัทเอฟซิลอนจำกัด บริษัทโชจินดาคอนซัลแทนท์จำกัด บริษัทพรีดีเวล็อปเมนต์คอนซัลแทนท์จำกัด ให้ดำเนินการออกแบบรายละเอียด ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม พร้อมดำเนินงานด้านประชาสัมพันธ์ และการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน โดยแนวเส้นทางโครงการมีจุดเริ่มต้นจากพื้นที่ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี บริเวณจุดตัดระหว่างถนนติวานนท์กับถนนสนามบินน้ำ แนวเส้นทางวางแนวในทิศตะวันตกตามถนนสนามบินน้ำ โดยปรับปรุงขยายช่องจราจรบนถนนสนามบินน้ำ จากเดิมขนาด สี่ ช่องจราจรเป็น หก ช่องจราจรไปกลับบนเขตทางเดิม แนวเส้นทางผ่านสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ก่อนที่จะผ่านทางแยกที่ตัดกับทางเลี่ยงเมืองนนทบุรี จากนั้นแนวเส้นทางจะวางตัวไปตามถนนสนามบินน้ำจนถึงพื้นที่บริเวณบ้านพักกรมพลาธิการทหารบก โดยแนวเส้นทางจะอยู่ด้านทิศใต้ของวัดตำหนักใต้ พร้อมออกแบบสะพานทางลงขนาดหนึ่งช่องจราจรเพื่อเชื่อมต่อกับถนนนนทบุรีหนึ่ง แนวเส้นทางจะยกระดับเป็นสะพานคานขึงขนาดหกช่องจราจรข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา แนวเส้นทางจะอยู่ด้านทิศเหนือของวัดแดงธรรมชาติ จากนั้นแนวเส้นทางจะวางตัวไปทางทิศตะวันตก โดยออกแบบเป็นถนนระดับดินขนาดหกช่องจราจรไปกลับ ผ่านพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ แล้วออกแบบเป็นสะพานข้ามถนนไซม้าซอยหนึ่ง แนวเส้นทางจะวางตัวไปทางทิศเหนือของหมู่บ้านเดอะวิลล่าท่าอิฐ จากนั้นแนวเส้นทางจะออกแบบเป็นสะพานข้ามถนนท่าอิฐไซม้าพร้อมจุดกลับรถใต้สะพาน ก่อนที่จะผ่านด้านทิศใต้ของหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจสิบเอ็ด แนวเส้นทางจะข้ามคลองบางบัวทอง โดยออกแบบเป็นสะพานข้ามคลอง พร้อมจุดกลับรถใต้สะพาน แล้วมุ่งหน้าต่อไป จนไปเชื่อมต่อกับถนนราชพฤกษ์ บริเวณกิโลเมตร ยี่สิบห้าบวกสองศูนย์ศูนย์ โดยออกแบบเป็นทางแยกต่างระดับ อันเป็นจุดสิ้นสุดโครงการ มีระยะทางทั้งสิ้นประมาณ แปด กิโลเมตร สำหรับขอบเขตการศึกษาของโครงการแบ่งออกเป็น งานศึกษาด้านวิศวกรรมจราจรและขนส่ง ประกอบด้วย งานสำรวจด้านจราจรและขนส่ง งานคาดการณ์และการวิเคราะห์สภาพจราจรและขนส่งในอนาคต งานออกแบบรายละเอียดประกอบด้วย การออกแบบงานทางและทางแยกต่างระดับ การออกแบบสะพานข้ามแม่น้ำ งานระบบสาธารณูปโภค การคำนวณปริมาณงานและประเมินค่าก่อสร้าง และเนื่องจากพื้นที่โครงการตั้งอยู่ใกล้โบราณสถาน แหล่งโบราณคดี แหล่งประวัติศาสตร์ในระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร การดำเนินโครงการจึงต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยงานศึกษาประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมประกอบด้วย การรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิ การสำรวจและเก็บข้อมูลภาคสนาม การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม การกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมถึงการเสนอมาตรการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้การพัฒนาอาจก่อให้เกิดผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบ จึงได้มีการกำหนดมาตรการป้องกัน แก้ไข และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อให้การดำเนินโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และส่งผลกระทบต่อประชาชน ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด เช่น การติดป้ายประชาสัมพันธ์ รายละเอียดโครงการ และแจ้งแผนงานการก่อสร้าง ให้ประชาชนรับทราบล่วงหน้า กำหนดให้ฉีดพรมน้ำเป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยวันละสองครั้ง เพื่อลดการฟุ้งกระจายของฝุ่นละอองจากกิจกรรมการก่อสร้าง มีการใช้ผ้าใบปิดคลุมวัสดุก่อสร้างที่สามารถฟุ้งกระจายให้มิดชิดขณะขนส่งด้วยรถบรรทุก มีการติดตั้งป้ายสัญญาณ แผงกั้น กรวย และสัญญาณไฟ แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัด พร้อมจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนความเดือดร้อนของประชาชน พร้อมกันนั้น กรมทางหลวงชนบทมีหน้าที่เน้นย้ำให้ผู้รับเหมาก่อสร้าง รับทราบ และปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมถึงข้อกฎหมายตามระเบียบหรือข้อกำหนดของแต่ละหน่วยงานอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้กรมทางหลวงชนบทยังได้ดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ควบคู่ไปกับการศึกษาด้านอื่นๆ ตลอดระยะเวลาศึกษาโครงการ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลรายละเอียดของโครงการ ให้ประชาชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้รับทราบอย่างถูกต้องและกว้างขวาง รวมถึงเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยน และเสนอแนะข้อมูลอันเป็นประโยชน์ ผ่านการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน รวม ห้า ครั้ง ประกอบด้วย การประชุมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่ หนึ่ง ปฐมนิเทศโครงการ วันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ การประชุมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สอง การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ ห้า หก และ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประชุมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สาม การประชุมสัมมนาโครงการในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประชุมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สี่ การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่สอง ในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม และวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และครั้งนี้คือการประชุมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่ห้า ปัจฉิมนิเทศโครงการ ทั้งนี้โครงการได้รับฟังความคิดเห็นของประชาชนตลอดระยะเวลาการศึกษาโครงการ โดยได้นำความคิดเห็นกลับมาปรับปรุงการออกแบบให้เหมาะสมกับพื้นที่ และลดผลกระทบต่อประชาชน โดยยังคงหลักวิศวกรรมและประโยชน์ทางด้านจราจร เพื่อให้การดำเนินโครงการเกิดประโยชน์สูงสุด และมีผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อม และต่อประชาชนน้อยที่สุดต่อไป กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ